ท่านบอกว่า เอาเลย นะ
อืม เจ้าที่ได้ล้านสองงวดนั้นมาบ่พอ
มา
มาบ่เพิ่นได้ตัวใดงวดนี้พ่อ
เมื่อนี้มาเพิ่นกะ จุดหันได้400จุดพี่ก็ได้724
โอ้เจ็ด
725
โอ้724กับ725กับ40 400เนี่ย
40 400เนี่ย
โอ
ท่านเพิ่นให้ก่อน
้ เจ้าที่ได้ล้านสองมือไอ้ที่ผมมาหาพ่อมื้อนั้น
คือเพิ่นได้งวดแรกงวด935ได้ล้านสองงวดที่สองมาได้เพิ่นก็ได้เยอะอยู่
ครับ
แต่ว่าคนผู้นี้เพิ่นสิบ่ได้เอ่ยว่าจ่ายผู้ใดรู้จัก
ครับ
เพราะเพิ่นสิมาขอโดยตรงเลย
อืม
เพิ่นบ่ใครลำไรเด้
ครับ
แล้วเพิ่นว่าอย่าให้แล้วนี่อย่าไปเว้าลำไรซั่น
อืม
คันเว้าลำไรนี่มันบ่แม่นดอก เขาก็หนีเลย
อืม
แต่ว่าส่วนมากบ่ไปหาไผคือมาหาว่าที่แรกเราข้าม
คนทางใดล่ะพ่อ อืม
จ้ำเพิ่นเลยเพิ่นไปทำพวง แบบทำปวนช่วงนั้นบอกว่าอย่าข้ามตาจ้ำนี่คือตาจ้ำมันใกล้ชิดเหมือนกันกับท่าน
ครับ
ให้ไปหาตาจ้ำเพราะว่าก็เพิ่นออกขันหามาคาราวะแล้วก็เลยไปจุดได้9ได้3ได้5ไป
โอ้
ดีใจตีลังกา
ครับ เอาแล้ววันนี้ขออนุญาตถามพ่อจักเม็ดนะ จักหน่อยเนี่ย เมื่อนั้นพ่ออยู่ในเหตุการณ์ว่
คือว่าบุญพลาเนี่ยมาที่หลังพ่อไปเอิ้นเรามา
นั่งนั้นมา โอ้พ่อไม่เห็นเหตุการณ์นั้นก่อนแม่นบ่
คืออย่างที่พ่อเพิ่นจุดธูปไว้เพิ่นให้แล้วนั่นอันสว่างให้แล้วกับแม่ย่าสอยให้แล้วร่างแม่ย่าสอยบ้านหนองกาตำบลบ้านจันนั่นเป็นร่างของแม่ย่าสอยศรีสุดาจันทร์
ครับ ครับ
เพิ่นก็มาให้ไว้แล้วก็เลยยามมื้อเช้าว่ายางเขาเบิ่งนะธูปแตกว่าก็เลย ยามมื้อแลงสิเมื่อก็เลยกราบเพิ่นมาแม่ย่าสอยเอ้ยข้าพเจ้าเราลูกหลานผู้รักษาเวียงวังทหารรักษาเวียงให้พญานี่ปฏิบัติคาถายาอยู่นี่ มื้อเช้าอย่าให้รูปธูปแตกเด้อ สิกลับเข้ามาใหม่
อืม ครับ
ก็ซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ ก็เลยเขาไปกราบเพิ่นเอาน้ำเอาหยังไปถวายเพิ่นแล้วก็ถูกหยังคือเก่ามัน725 724มันสับกันทั้งสองดอกมันจุดสองดอก
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยออกมา พอออกมาแล้วย่างมาฮอดนี่แล้วก็ที่ไปทำอ่านของน้ำห้าแขกมาที่คนมาหลายบ่มีมันจอดรถมันเปื้อนมันหยังกัน
ครับ
ก็เลยเห็นคือเพิ่นแม่ยาสวยย่างมาใส่สุดสียอดที่นี่
ครับ
เห็นแต่ส่วนนี้มันโอ้แม่ยาไม่ที่ไปรับเพิ่นก็น่าจะมาฮอดนี่วันนี้เห็นคนสูบคนอยู่หันบอกใครว่าจักมาย่ำไหนแต่ว่าเขาก็บ่อยู่โดดนี่เขาก็แนมอยู่เลยว่าคนนี้เขามาประเภทใดก็รู้จักว่าที่มีเกิดอันปาฏิหาริย์นะมืออื่นมือนี่ต้องมีการปาฏิหาริย์คือปู่บอกแล้ว
อืม ครับ ครับ
มันจะมีปาฏิหาริย์ให้แกดูนะ
อืม
คือเพิ่นเฮ็ดปาฏิหาริย์ให้เห็นแล้ว
ครับ
ปาฏิหาริย์ให้พวกลอตเตอรี่เห็นกันหลายเที่ยแล้วลอตเตอรี่อันนึงว่า อย่าเฝ้าหนีเด้อเดี๋ยวปู่เพิ่นสิเฮ็ดปาฏิหาริย์ เขาอีหมดนั่งดาวมันหนีเบิดเลยบัดเนี่ย
ครับ
อยู่ผู้เดียวบาดนี้ลูกศิษย์หลวงปู่คูณมากราบปุ๊บ ข้าจะเหมา เหมาลอตเตอรี่ให้พวกท่านเลยหยิบเอาหมดเลยในแผงนี้มันมีแค่8มันมี38คนแต่ลอตเตอรี่มี43ใบ
อืม ครับ
ได้ขายแค่38ใบ บ่มีผู้จับนี่
อืม
นั่นปาฏิหาริย์เทื่อนึง
ครับ
ปาฏิหาริย์เทื่อที่สองนี่มัน ก็ให้เด็กน้อยผู้หนึ่งสองคนหนึ่งเขามาขายลอตเตอรี่นี่แหละ
ครับ
ไปนบมือใส่ปู อันให้เด็กน้อยมื้อนี้ขายลอตเตอรี่คือเขามากวดซอยเจ้าเขามากวดความสมบัติซอยนะ
ครับ
เพิ่นก็ วันนี้ซุมึงหนีหมดยังสองคน สองคนก็ขายได้ประมาณ40ใบอันนั้นก็คือว่าจริงอยู่เลย
อืม
คนมาแค่3-4คนนึงนี่เขาซื้อ40ใบนี่ก็รู้สึกว่าเก่งเติบอยู่
ครับ
ว่านี่เที่ยนึงว่าคนมาวุ่นมาไว้คือที่เขามาวุ่นมาไว้แล้วบ่อยากให้สัมภาษณ์บ่อยากให้อย่างนั้นนะอันนี้ก็มันสุดท้ายแล้วก็อยากให้สัมภาษณ์แน่น้อยนึงให้เขาฮู้จักแน่น้อยนึงแล้วก็ ปูว่าจุดธูปแม่ท่านว่า จุดธูปแม่จุดธูปร้อยกว่าดอกให้กับแม่ท่านก็เลยอธิษฐานปู ลูกหลานจะปิดโตให้ปูปิดให้เรื่อยๆจุดธูปให้ร้อยกว่าดอกเลยยางออกเพิ่นกราบเพิ่นเลยหนีมันนั่งอยู่คนถามหาเบิดมือบ่เห็น
ครับ
แรงมากกว่าขายออกคนเอง
อืม
อันนี้ก็เห็นครับ
อันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์อีกแบบหนึ่ง
อันนี้เห็นปาฏิหาริย์เพิ่นเพราะว่าหนึ่งเขาปิดเพราะว่าหนึ่งคน ดีกับมามีกับมาคนมาลองของเขาก็มี
ครับผม
เขาฮู้จักแล้ว
ครับผม
ว่าเขาสิมาแต่เขาบ่อยากปะทะ
อืม
เขาก็บ่ย่านดอกแต่ว่าเขาบ่อยากปะทะถ้าปะทะแล้วมันเห็นมันสิแบบว่าข่มเหงกันนะ
ครับผม
อันใส่มาเขาก็ใส่คือกันแต่ว่าเอาครับว่าจาบ่ดีว่าเขาก็เตะกันได้บ่ได้ย่านเนี่ยเขามีหอกเขามีหอกเพชรมันเดียวไปย่านยังไงไม่รู้เลย
<laughs> เออ
ย่านอย่างนี้บ่ได้ตื่นนี่แหละเพราะฉะนั้นเขาสิเขามาอยู่วงนี้ได้ยังไง
ครับผม ครับ
ทุกคนมาเนี่ยมาคนไหนที่อยากดังอยากใหญ่นี่มา ถ้าคนไหนนั่นแน่เนี่ยอยากหักทางออกคนนี้
อืม
อยากไปชวนเขานะ
ครับ
ไปเตะกับเขานะ
อืมอืม
แต่เขานี่เคยบ่ว่าหยังบ่เกี่ยว
ครับ
แต่ว่าจังซี่บัดนี้ยังบ่จบเรื่อง คลิปผมยาว
โอ้เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะแล้วที่
ระทึก พอยางไปนี่ปุ๊บแม่นบ่แม่ยางไปแล้วว่าสิมาลัดกาเพิ่นนี่บัดเห็นคนทูบอ้าวมันปลากมา
ครับ ครับ
บัดเห็นแล้วจุดธูปแล้วล่ะแต่ว่าเราฟุบด้วยบัด
ครับ
เราฟุบลงฟุบลง เฮาสิกา <coughs> เอิ้นเพิ่นก็บ่กล้าจักเป็นไผมาหยังแม่นบ่
อืม
เฮาก็บ่มีหลักฐานหยังโทรศัพท์เฮาก็บ่มีกล้องเฮาก็บ่มีก็เลยบ่กล้าแตะกล้าต้องเราอีหยังแล้วก็บ่แต่เราจุดธูปเราค่อยฟุบเด้
อืม
จุดอยู่หั่นน่ะจุดทั้งเทิงนี่มันอาจารย์ที่บ่แม่นไม้สองทั้งใต้มันมีหามันเป็นหาสองแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันก็เป๊ะกับนี่ว่านี่ ว่าเดี๋ยวว่าหาไผก็บ่มีไปเอิ้นพระเป็นพระนอนบ่ยักสันเขาแล้วไปเอิ้นโยมก็บ่เห็นไผก็บ่เห็นมีแต่หมา3-4ตัววนอยู่นำพ่อน่ะ
อืม
ออกไปข้างนอกไปหาคนก็บ่มีบาดนี้ พอเห็นบุญผลามาก็เฮ็ดคันหามาบาดนี้สิอันขอเพิ่นก็น่ากัน ขอที่แรกเราบ่ปากเลยเราบ่ให้เด้เราบ่ให้วาจาเพราะขอไปขอมายาเอ้ยเพราะว่าอันลูกหลานผู้ลูกหลานบริพารอยู่นี่ทำความสะอาดอยู่นี่
อืม ครับ
บ่ได้นึกสิ่งอื่นใดแต่ว่าถ้าแม่ยามีจริงให้ลูกเห็นมีจริงๆนั่นน่ะ ก็ให้เฮ็ดซะพอปวดซะปล่อยซะให้เขาได้หนีไปให้สังขารเขาได้ออกไปจากเฮา
ครับ
เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยแก่ว่าง
ครับ
พอมีความตินท้าข้อละหาญาติโยมมา อันมนุษย์สานังมาเนี่ยมันบ่แม่นมันกาเจ็ดศพ
อืม
บ่กาเจ็ดศพมันกาเจ็ดศพ
อืม
เลยว่าสิก็เลยเอาคันดอกไม้เพิ่นก็บ่รับ เว้า52เขาเราเว้า53เพิ่นเปิดหน้าย่าอยาก อันย่าอยากเห็นหน้าเห็นรูปเห็นโฉมเห็นร่างเห็นนั่นเนี่ยก็ปึ๊บคือเลี้ยมตาเนี่ยก็เป็นย่าแม่ย่าถอยรู้แล้วว่าใช่ไหม
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยรับขัน พอรับขันแล้วก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าแม่ย่าให้โชคให้ลาภลูกหลานเนี่ยย่างก่อนที่หนีแม่นบ่
อืม
ก็บ่คันว่างได ก็เลยเอา เลขอยู่ในกระเป๋าเจ้าของให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นปัดหนีมี8ตัวเดียวอยู่นี่ท่านเพิ่นว่าเพิ่น้ปัดออกเพิ่นเลยเขียน9โอ้เขียน8เขียน9เขียน 98เท่านั้น
โอ ครับ
เพิ่นก็บ่ให้หลายอย่างเด้
ครับ
เพิ่นให้เท่านั้นแหละเพิ่นก็เลยว่าเลยนิมนต์เพิ่น
ครับ
ลุกขึ้นมาแล้วเพิ่นสาดน้ำใส่โอ่งใส่เฮาแล้ว
อืม
บุญพลาตั้งกล้องอยู่พุ่นอยู่ทางนอกพุ่น
ครับผม
บานี้เพิ่นก็เลยว่าบ่มีแนวให้เด้อลูกหลานเด้อเพิ่นก็ว่าซั่นว่าเราก็ปลดสอยเราเด้เพิ่นใส่ขันหา ก็เลยนิมนต์เพิ่นเพิ่นเลยออกไปพอกราบปู่กราบย่าแล้วแม่แม่ได้แล้วว่ะยังไงก็ได้หนีแท้ได้หนีแท้
อืม อืม
เอาหนีได้แล้วว่ะโถ่
โอ้
กาว่าได้หนีแท้โถ่
ครับผม
กาเลยออกไปก็นั่งถ่าพ่อแม่เขาเจ้าอยู่ก็เลยเอาโทรศัพท์บอกว่าบุญพลากดล็อกเราล็อกโทรศัพท์ไว้น่ะ
ครับ
กดล็อกบ่เป็นแล้วย่างกดล็อกให้โทร
อืม
อีกเบิ่งว่าแม่ซื้อวางไหนก็เลยโทรไปหาแม่แม่เขาเจ้าเอาแล้วรถปิกอัพมาหา
อืม
คือเรื่องนี้มันบ่ยาวดอก
ครับ
สั้นๆแต่ว่าบางคนมาเพิ่มมาเติมว่าพระลงปีงกัดปีงมันบ่มีดอก
บ่สิมีปิงมีเปิงมาไสติ
บ่แม่นดอกเพราะว่านึงมันเป็นปริศนาอีกอย่างใดนึงเพราะว่ายาอยู่นี่กับปู่อยู่เพิ่นบ่ให้ยาวมากเรื่องคือเอาจริงๆเลยจริงๆคนนั้นที่ได้ความจริงทุกอย่าง
ครับ
เราก็จะเลื่อนรุ่งเรื่อง
ครับ
เพิ่นบ่ให้แปะเพิ่นบ่ให้เติมเลย
ครับ
พระสงฆ์เจ้าอย่างกายาคนมาทำนี่ก็ตามถ้าทำดีบ่ดีนี่คือเพิ่นเบิ่งอยู่แล้ว
ครับ
เราเห็นอยู่แล้วมันยางว่าเพิ่นเห็นอยู่แล้วผู้ใดเจตนามาอย่างนี้เพิ่นเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเฮานี่
ครับ
สิว่าเฮาบอกอย่างนั้นอย่างนี้นั่นบ่กล้าบอกเพราะว่าเขาก็สิว่าเฮาเนี่ยคือเก่งแท้จังซี่นะแต่ว่าเพิ่นบอกเฮาแล้วแต่เพิ่นให้หนักๆคือศีลสามกายวาจาใจ
ครับ อืม
เท่านั้นอยู่เนี่ย กายนี่ขอโทษเด้อสิไปแตะจังซี่บ่ได้อนุญาตบ่ได้
ครับ
ทันทีไปสวดมนต์นี่เห็นแล้วเปิดประตูแอดเข้ามาเลยแกทำอะไร
อืม
นี่ร่างเพิ่นมาเนี่ยมื้อนี้เดี๋ยวจะบอกว่าผู้ใดเป็นร่างใหญ่อยู่เนี่ย
โอ้มื้อนี้มาบ่ ร่างใหญ่เพิ่นมาอั่นบ่มื้อนี้
มาผู้ปฏิบัติอยู่นี่มาบวงสรวงวางศิลาฤกษ์มาบวงสรวงขึ้นแผ่นพระมาบวงสรวงแล้วมื้อนี้แม่นเราเบิดเลยเนี่ย
อืม ครับผม อืม
ตุกกระติกเนี่ย
ครับผมแต่ว่ามื้อนี้แล้วเพิ่นสิมา
มาแล้วกำลังแต่งอยู่เนี่ย
มาแล้วบ่ โอ้เอ๊ะพิธีบวงสรวงที่เกิดขึ้นมื้อนี้ก็คือ
แต่เพิ่นบ่เปิด
เพิ่นมาบวงสรวงในกรณีใดพ่อ
สายเพิ่นคือว่าหนึ่งเพิ่นสิขออยู่ดีแม้งขอเมตตาเรื่องใดนึงแต่ว่าหวยนี่เวลาเพิ่นลงเขาไปถามเลยผู้ใดที่เขาไปถามมันยิงเขาไปเด้อแต่ผู้ชายเข้าไปใกล้เพิ่นบ่ได้เพราะว่าเพิ่นถือศีลจริง
อืม
ยังบ่แต่งงานจักคน
อืม ครับ
แม่เพิ่นเป็นร่างใหญ่เพราะมาหาปู่หายาอยากให้มาแต่ว่าเพิ่นป่วยเพิ่นเป็นงูสวัสดิ์ก็เลยฝากปัจจัยไปถวายเพิ่นให้เพิ่นป่วยเพราะว่าเป็นสายเดียวกัน
อืม ครับ
ที่เป็นหยังอยู่ในนี่เพิ่นว่าที่เกิดอุบัติเหตุหยังผู้ใดเฮ็ดหยังผู้ใดพวกนี้บอกว่าพ่ออันนั้นนี่ว่านี้เนี่ย เขาก็เลยไปแต่ส่วนมากเขาบ่ปะทะ
ครับ
คือว่าปล่อยไปเลย
อืม
คือว่าเขาบ่เอาบ่จองกรรมจองเวรนะ
ครับ
ถ้าจองกรรมจองเวรมันก็จองไปเรื่อยๆไม่เอาปู่ท่านบอกว่า
อืม
ข้าจะจัดการเองกะแล้วไปแม่ย่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองก็แล้วไปเฮาก็อยู่ซ้ำเฮา
อืม ครับ
แต่บางครั้งก็ศูนย์เฮาคือเขา
อืม
บ่เป็นหยัง
ครับ
เฮาก็มีกำแพงแก้วนี่
<chuckles> อ่ะดีแล้วล่ะพ่อเอ้ย
กำแพงแก้วเจ็ดชั้นเด้อเนาะ
ครับ
ครับผม
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศด้วยแหล้ว
อืม <chuckles> อ่ะ
ได้ไหมล่ะ
ชัดเจนครับพ่อขอบคุณพ่ออะไรครับ
มาประสิทธิจงเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมขอบทั่วอนันตาราชาติมา เขตเตสมันตาเขาก็ล้อมเขาไว้อาจารย์ต้องใส่
อืม เออ <chuckles>
ครับผม
มาได้ว่าเนี่ยเอากำแพงแก้วเจ็ดชั้น
เออ เออ ครับ อืม
มันต้องมีตลกหน่อยที่ลูกถ้าไม่มีตลกเนี่ยยูทูบเขาไม่ดูหรอก
อืม อืม
ดูผีบ้าหรือกูดูคนจริงวะ
<chuckles>
ชอบว่ากาแฟบ้าแล้วเนาะ
ครับผมเอามาเออครับเป็นกัน
ไปรอ YouTube ทุกช่องแต่ว่าอยู่นี่เป็นความจริงเบิดท่าสัมภาษณ์กับตาจำทุกอื่นนั่นก็ที่เป็น เสริมเต็มแตงคือว่าเขาธรรมดาละไปยิงไงเขาบอกแตงคิวแน่คิวท้าวอนเต็มตาเต็มอย่างเนี้ยแต่ผู้ชายบางคนก็คือยังยูทูบแล้วบอกโกนหนวดดอกว่าเป็นอย่างนั้นก็ดีละเพราะว่าเราอยู่สภาพเดิมๆ
อืมอืม ครับผม เอาพ่อจำว่าผมตัวสั่นเดี๋ยวนี้
พอมีหนวดผู้เดียว
หัว
เออ
อันนี้เขาต้องว่าหยอกกันได้เนาะ
อ่า
สิ่งใดที่ดีที่งามเขาก็คุยกันสิ่งไหนที่บ่ดีบ่งามปู่ย่ากับเพิ่นว่าอยู่นี่เพิ่นว่าสิ่งใดที่ไม่ดีอย่าเอาจับใจเลยลูก
ครับ
สิ่งใดที่ดีงามที่จะให้มนุษย์ด้วยกันนั้นให้ไปเลย
ครับ
เพิ่นว่าให้ความคิดให้สติให้ปัญญาให้ความจริงที่ดีที่สุดเพิ่นให้ตัวให้หลอกให้ลวงนี่เจ้าของน้ำมือที่ต่ำลูก
ครับ
แน่นอน
ครับผม อืม
แต่ว่าคักเลยดิมือหนึ่งขาหนึ่ง เอาไปกราบปู่ คุณวางไงสิไปบน ปูอยากได้รถไหมนี่ปู น้าไม่หน้าบอกไงรถกระเบื้องแตกขึ้นมัน ลงมาใส่มึงก็อยากได้แท้ พออยู่พอจริงแล้วตัวเงินอยู่ในกระเป๋าก็มีอย่างก็มีมึงก็ยังวนก็ห้วยแท้อยู่น้ำกูไปนี่มันจะได้อยู่ตัวมึงก็จะค้อนจังหุ้นแท้
อืม
เสียงเบาก็ยังอยู่ผู้เดียวดิ
อืม
ว่างดูว่างงาใหม่บางไงทางลงมาขนาดเท่าอยู่ซื่อๆดิ
อืม
แต่นั่นมาบอกจักแหละ แล้วขอขึ้นมาหวานมาถึงมีคนที่ขายลอตเตอรี่อยู่ทอสชงพลนั่น
อืม
เราไปล่างไงเด้เลย
ครับ
ขี่รถตีประตูสีฟ้า
ครับ
เราขอมาเพื่ออายุกันที่ลำนี้ เรามาลงเขามาหากูมึงด้วยมึงตบหลังมึงอย่าไปใจห้อนอะไรแม่งอยู่ต้องกูกูว่า
อืม ครับ
วันนี้แล้วพอดีท่วงเดี๋ยวพอดีแล้ว
ครับผมเอา
เพื่อนเพื่อนก็ต้องเข้าไปหาเอาใช่ละเด้อ
ครับผมครับขอบ
อันทุกคนทุกคนทุกช่องเด้อให้ฟังเอากักบอกว่า มันก็มีห้าโอ้มี7มี5มี2เด้ออันนี้ฟังเอาก็ได้แล้วก็มี5มี4มี2มีเท่านั้นคือว่าแม่ย่าสอยกับพ่อปู่ขุนวังไห้ปู่ขุนวังไห้7
ครับผม
4 2แม่ย่าสอยเพื่อนไห้7 2 5นี่
โอ้
กระล่างนั่น40 อันเพื่อนเขียนผมยาวคลิประทึกผมยาวมัน9
ครับ
8 9เด้อ
ครับผม
8 9อยู่เท่านั้น
ครับ
มือนี้มันสุดท้ายแล้วล่ะคือสิส่งเลย
ครับผม ครับผม
โอ้เลยมืออื่นเว่ากันไว้
โอ้ชัดเจนชัดเจนพ่อเจ้าเว้าชัดเจนดีมากครับขอบคุณพ่อจ้ำหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้เอาอีกแล้ว
คร
ขอบคุณขอบคุณ
ับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
บ้านนี้เลี้ยงโชคเลี้ยงลาภเลยว่าต้องถามกันหรอกเด้อ
เออ
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางพ่อจ้ำที่วังคำชนเพิ่นก็ได้ให้แล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งก็เพิ่นเน้นอยู่ที่725แล้วก็742อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็40กับ98นะครับของพ่อจ้ำวัดป่าคำชนนะครับคำชะโนด2นะครับ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปเด็ดๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมจนตลอดคลิปนะครับ จนจบคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับขอให้ท่านมีโชคมีลาภกันในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม